วาระไม่น้อยไปแล้วฮะ2 ปี
นั่นเป็นเหตุที่ทุกคนพูดกันอยู่ครับว่าภาระงานปัจจุบันแพทยสภาไม่ได้ขึ้นมาเป็นตรายาง
อืม
นะครับเพื่อผ่านไปปัจจุบันอาจจะต้องมีหลายเรื่องที่ต้องพัฒนาต้องแก้ไข
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหลายท่านก็ติ่งว่าสั้นไป
อืม
นะครับเพราะการเลือกตั้งใหม่แต่ละครั้งนั้นทิศทางมันจะเปลี่ยน direction ไปความต่อเนื่องไม่ดีนักแต่อันนี้ก็มีกระบวนการที่พยายามจะ
อืม อืม อืม
ขยายวาระแก้ไขกฎหมายกันอยู่ครับ
อืม ความท้าทายมีอยู่เยอะมากมายเลยนะครับสำหรับแพทยสภา
ครับ
ในยุคปัจจุบันนะครับอย่างที่เราเห็นข่าวกันอยู่ก็จะมีหลายเรื่องทีเดียวเรื่องของระบบประกันสุขภาพซึ่งก็ส่งผลต่อการทำงานของแพทย์ในปัจจุบันด้วยนะครับหรือว่าอย่างข่าวล่าสุดไม่นานมานี้เรื่องของการย้ายคุณหมอซึ่งใช้ยาดีเกินไป
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็จน ผู้ป่วยต้องลุกขึ้นมาประท้วงนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในข่าวที่ปรากฏขึ้นมารวมไปถึงเรื่องของการเบิกของข้าราชการอีกนะฮะนี่ก็เป็นประเด็นที่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความท้าทายยังไม่รวมถึงนวัตกรรมที่ไม่รอ
ครับ ครับ
แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆด้วยนะครับท่านเองมีมุมมองไงบ้างครับกับความท้าทายของแพทยสภาในชุดนี้ครับ
ผมมองว่าใน ลุคนี้นะครับหรือบุคลิกของแพทยสภาในยุคต่อไปเนี่ยหนึ่งต้องเท่าทันปัญหาครับมีข้อเท็จจริงข้อมูล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ให้ แจ้งให้กับสังคมให้มีการเรียนรู้และการตัดสินใจได้ตามยุคตามสมัยมากขึ้นครับ
ครับ
จะไม่ใช่เวลาของที่แพทยสภาจะเหมือนกับเป็นอาจารย์มานั่งสอนลูกศิษย์แล้วครับแต่จะต้องเป็นอะไรที่เคียงบ่าเคียงไหลลงไปในสังคมของทั้งแพทย์และประชาชน
อืม อืม
แล้วก็ไป balance คือไปสร้างสมดุล
อืม
ให้ได้ทั้งคู่ครับ
ครับ
แล้วก็เดินไปด้วยกันท่ามกลางความเข้าใจเพราะนั้น ความสมานฉันท์หรือความ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในสังคมเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากครับ
อืม อย่างเราเนี่ยจะเข้าถึงแพทยสภาได้ไงฮะเราเดินเข้าไปร้องเรียนอะไรกันได้เลยใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะวิธีการขั้นตอนมันเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับเวลาที่มีปัญหาเนี่ยนะครับแพทยสภาเองเนี่ยนะครับก็มีหลายช่องทางครับ
ครับ ครับ
ประเด็นแรกก็คือเปิดเว็บไซต์ครับง่ายที่สุดครับ
อืม
เว็บไซต์แพทยสภานะครับในนั้นจะมีทั้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ครับ อ่าฮะ
โทรตรงเข้าไปได้
ครับ
นะครับโทรเข้าไปได้หนึ่งอันที่2แฟกซ์นะคำร้องหรือจดหมาย
อืม
นะครับส่วนใหญ่การร้องเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรจะดีกว่าครับ
ครับ
ก็สามารถส่งเข้าไปได้เช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้กรณีของประชาชนนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเท่าที่ทราบนี่ปัจจุบันประชาชนไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงครับ
ครับ
ก็มักจะมาที่เราอยู่แล้วแล้วก็มีหลายหน่วยงาน
อืม
ที่บริการด้านนี้อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองเวลา
อืม
มีร้องที่เป็นตัว สถานพยาบาลนะครับ
อืม
คือสืบเนื่องจากอันหนึ่งที่ประชาชนจะสับสนครับคือเวลามีปัญหาในการรักษาพยาบาลปุ๊บ ก็คิดว่าจะต้องฟ้องแพทยสภาแต่ในบางเรื่องรายที่เรารับมาเนี่ยเป็นการฟ้องสถานพยาบาลเช่นสถานพยาบาลมาตรฐานไม่เรียบร้อย
อืม อืม
ก็มาฟ้องแพทยสภาแล้วก็จะรีเลย์คือไปติดต่อให้เพราะสถานพยาบาลนั้นอยู่ในพระราชบัญญัติสถานพยาบาลซึ่งดูแลโดยกองประกอบโรคศิลปะหรือปัจจุบันเรียกว่าสำนักประกอบโรคศิลป์เป็นคนละกฎหมายกันนะครับเป็นพรบสถานพยาบาล
ครับ อืม อื
หรือบางรายเนี่ยนะครับก็เป็นประกอบกับทางพยาบาลก็ไปสภาวิชาชีพพยาบาล
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในรายที่เกิดการรักษาพยาบาลแล้วไม่ได้ตามความพึงประสงค์นะครับบางครั้งเนี่ยวนกับหลายกฎหมายด้วยกัน
ฮะ
แต่ถ้าเรื่องใดเป็นตัวแพทย์นั้นทางเราดำเนินการให้ได้ครับทางเราก็จะมีหน้าที่ดูแลตัวแพทย์ลงโทษแพทย์หรือสอบสวนแพทย์เป็นหลัก
อ๋อ อย่างหมอนภาพรที่เป็นข่าวกันไปนะฮะที่ถูกย้ายเนี่ยเพราะไปทำให้โรงพยาบาลขาดทุนเนี่ยเรื่องนี้บทบาทของแพทยสภาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนานเหตุเพราะว่าปัจจุบันเรารู้กันดีว่าการรักษาพยาบาลในเมืองไทยเนี่ยนะครับเรามีงบประมาณจำกัด
ฮะ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ยาต่างๆในกองทุนต่างๆซึ่งผมว่าท่านผู้ฟังเข้าใจดีว่ามี3อันก็คือ30บาททุกโรค
อืม
ดูแลอยู่46ล้านคน
ครับ
นะครับมีกองทุนข้าราชการ
อืม
ที่ส่วนใหญ่เป็นส่วนหนึ่งเป็นคนมีอายุข้าราชการบำนาญท่านที่เกษียณแล้วนะครับแล้วก็เบิกได้
อือฮึอือฮึ อืม
ในโรงพยาบาลรัฐบาล
อืม
แล้วก็มีกองทุนประกันสังคมครับ
ครับ
เราพบว่า มีการใช้จ่ายเงินมากในกองทุนข้าราชการ
อืม
นะครับที่บางคนบอกว่ามีอยู่5ล้านคนใช้เงินตั้ง 60,000 ล้านบาท
อืม
นะครับเป็นที่กระทรวงการคลังท่านออกมาบอกแล้วก็พยายามจะลดจำนวนลง
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีการควบคุมบัญชียาหลักต่างๆนะครับซึ่งอันนี้คงมีเวลาได้คุยอีกครั้งหนึ่งแต่สรุปคือกระบวนการควบคุมเงินเหล่านี้เนี่ยนะครับส่งผลกระทบให้นะครับผู้ที่ใช้บริการหรือเคยเบิกได้โดยเฉพาะข้าราชการสูงอายุซึ่งทำงานมาตลอดชีวิตเงินเดือนไม่เยอะเกษียณแล้วเป็นข้าราชการบำนาญ
อืม ครับ อืม อืม อืม
นะครับแล้วมาเบิกเนี่ยอาจจะเบิกไม่ได้ทุกตัว
อืม
นะครับแล้วก็ในหลายตัวเนี่ยที่เคยใช้ยาดีอยู่พอมีระเบียบออกมาใหม่ว่าตัวนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เสียแล้วเนี่ยหลายท่านก็อาจจะไม่พึงพอใจครับ
อืม
หลักการก็คือคุณหมอท่านที่ว่านั้นเป็นศัพท์ที่บอกยาดีนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นสถาบันไหน approve นะครับแต่คนไข้เนี่ยเป็นคนออกมาร้องเรียนว่าท่านเนี้ยให้ยาดีกว่าคนอื่น
อือฮึ อืม อืม
อยากจะมาหาคนนี้
อืม
แต่ยาเนี่ยที่ให้เนี่ยราคามักจะธรรมชาติคือมักจะสูงกว่ายาต้นฉบับหรือยากลุ่มที่ทำเลียนแบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้หลายคนพอถูกเปลี่ยนยาก็ไม่มั่นใจ
อืม
นะครับคุณป้าคุณยายหรือคนไข้เหล่านั้นก็ประสบปัญหา
อือฮึ
นะครับบอกว่าอยากได้คุณหมอเขาคืนมาแต่เนื่องจากคุณหมอเองก็มีปัญหาว่าพอใช้ยาเช่นนั้น
อืม อืม
โรงพยาบาลต้องรับภาระค่ายาสูงขึ้นโดยอาจจะเบิกจากกระทรวงการคลังไม่ได้เป็นเรื่องยาวครับอันนี้ผมคิดว่าต้องติดตามต่อไปครับโดยภาพรวมมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่สิ่งที่แพทยสภาเรามองคือเรามองว่า
อือฮึ อืม อืม
ถ้ารัฐจะจัดสรรบริการใดๆให้ประชาชนต้องเอาคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นหลัก
อือฮึ ครับ
เพราะนั้นการให้ยาใดๆเนี่ยนะครับต้องอธิบายได้ต้องมีการติดตามให้ดีว่าประชาชนได้รับยาที่มีคุณภาพหรือเปล่าคุณภาพเหล่านั้นผลเป็นอย่างไรแล้วเขามีอะไรที่มีปัญหาหรือเสียหายหรือไม่ถ้าไม่มีนะครับการประหยัดเงินค่ายาเพียงเล็กน้อยนะครับหรืออาจจะร้อยล้านหรือพันล้านแต่คุณภาพชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยน
อืม อืม อือฮึ ครับ
ยืนยันได้เนี่ยเราถึงจะเปลี่ยนแปลงครับ
ครับนี่เป็นแค่ case study ตัวอย่างเดียวที่จะส่งผลต่อการทำงานและเป็นความท้าทายของแพทย์ในยุคต่อไปด้วยนะครับในการทำงานภายใต้ภูมิทัศน์ของหรือว่า landscape ของระบบประกันสุขภาพที่มันเปลี่ยนไปนะครับมีอยู่ทั้ง3ระบบเลยเนี่ยนะครับมัน
ครับ
มันจะนำมาสู่ความกดดันของการทำงานของแพทย์ที่แพทยสภาเนี่ยดูแลอยู่เนี่ยยังไงบ้างครับ
ผมว่าเยอะครับเหตุเพราะว่าเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่การใช้ยาของข้าราชการนะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของกระบวนการที่จะประหยัดเงินงบประมาณในด้านต่างๆทำให้โรงพยาบาลขาดทุน
อืม อือฮึ ครับ
นะครับหลายท่านคงได้ยินว่าโรงพยาบาลต่างๆพากันขาดทุนในโรงพยาบาลรัฐนะครับมีหลายโรงที่ออกมานะครับมีออกมาเดินขบวนหรือออกมาพูดคุยในช่วงที่ผ่านมา
อืม อือฮึ
ทำให้มีการไปตัดค่ารายรับของค่าใช้จ่ายของพนักงานบางที่ไม่มีจ่าย
อือฮึ
นะครับรวมถึงคุณหมอด้วยนะครับเงินพิเศษต่างๆที่อาจจะเคยได้ค่าเวรค่าอะไรไม่จ่ายเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดมักจะเกิดในโรงพยาบาลรัฐ
อืม
ในบางกระทรวงเท่านั้นนะครับในหลายกระทรวงใน5กระทรวงเนี่ยเกิดมากที่สุดคือในกระทรวงสาธารณสุข
ครับ อืม
ที่เหลือเนี่ยนะครับคุณหมอถ้าอยู่ไม่ได้เขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่สิ่งที่เรากลัวคือเราไม่ต้องการให้คุณหมอมี movement ครับ
อืม
ถ้าคุณหมออยู่ไม่ได้คุณหมอย้ายจากต่างจังหวัดเข้าเมืองหรือย้ายอาชีพ จากหมอทั่วไปที่ดูแลกลายไปเป็นหมอ บางอาชีพเช่นเป็นหมอผิวหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีความกังวลว่า
อืม
ประชาชนในต่างจังหวัดก็จะได้รับการดูแลที่ไม่เพียงพอ
อืม
นะครับสิ่งที่สำคัญที่แพทยสภาต้องทำคือจะต้องทำความเข้าใจกับสังคมและ balance ให้แพทย์เนี่ยอยู่ดูแลประชาชนได้ทั้งประเทศ
ดูเหมือนกับเป็น2มาตรฐานไหมครับคือเหมือนกับไปเน้นเชิงปริมาณมากกว่านะฮะคุยไปทั่วโลกว่าเราเนี่ยมีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าทุกคนเนี่ยถูก
ครับ
cover หมดเลยกับ 3ระบบที่เรามีอยู่นะครับแต่ไปเน้นปริมาณมากกว่านะครับแล้วก็ไปบกพร่องในแง่ของคุณภาพเนี่ยในเมื่อบทบาทหนึ่งของแพทยสภาเนี่ยสามารถที่จะคุยกับรัฐได้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กรรมการชุดนี้เนี่ยมี agenda หรือมีวาระที่จะนำประเด็นเรื่องนี้เนี่ยไปเสนอกับรัฐไหมครับ
มีครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักครับที่เราจะต้องคุยว่าทำอย่างไรให้แพทย์เนี่ย
ครับ อืม
ให้ระบบบริการอยู่ได้ครับคือทั้งระบบสาธารณสุขนะครับไม่ใช่ตัวหมอไม่ใช่ตัวแค่เท่านั้น
ครับ อืม อืม
นะครับกอบกับหลายๆเรื่องในการช่วยเหลือคนไข้หรือผู้ที่ได้รับการบริการสาธารณสุขและเกิดความเสียหายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แพทยสภาเองก็ต้องคำนึงมากว่าทำอย่างไรคนเหล่านี้จะได้รับการดูแล
ครับ อืม
ที่ดีและเหมาะสมภายใต้การช่วยเหลือและเงื่อนไขทางกฎหมายหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ระบบการทำงานของแพทย์และก็สถานพยาบาลนั้น
อืม
รันต่อเนื่องได้
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีการดีเบตกันเรื่องพระราชบัญญัติหรือกฎหมายคุ้มครอง ผู้เสียหายนะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะต้องมาลงตัวให้ได้ว่าในที่สุดแล้วทำยังไงคนไข้ถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุด
ครับ ครับ
โดยที่คุณหมอเองเนี่ยก็จะต้องรู้สึกได้รับการคุ้มครองและทำงานภายใต้สภาวะ
อือฮึ ครับ
กดดันได้เช่นเดียวกันครับ
ครับคงต้องเรียนเชิญมาคุยในโอกาสต่อไปนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ท่าทางจะคุยกันได้ยาวเลยทีเดียวครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนาวากาศเอกพิเศษนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญนะครับที่ปรึกษากรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาและกรรมการแพทยสภา2วาระนะครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับยินดีครับ
ครับ